สวัสดีค่ะ ลำดับต่อไปนี้เป็นการสาธิตการเตรียมและฉีดอินซูลิน โดยใช้กระบอกฉีดอินซูลิน และปากกาอินซูลิน สำหรับปากกาอินซูลินที่มีขายในท้องตลาด มีทั้งชนิดที่มีหลอดยาบรรจุสำเร็จรูป และชนิดที่ต้องบรรจุหลอดยาเอง การเตรียมอินซูลินชนิดเดียวโดยใช้กระบอกฉีดอินซูลิน กรณีที่เป็นอินซูลินชนิดน้ำขุ่น ผสมยาให้เป็นเนื้อเดียวกัน โดยคลึงขวดยาบนฝ่ามือไปมา สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดบริเวณจุกยางของขวดอินซูลิน ใช้กระบอกฉีดอินซูลิน ดูดอากาศเท่ากับจำนวนอินซูลินที่ต้องการฉีด และฉีดอากาศเข้าไปในขวดยา ดูดยาออกมาช้าๆ เท่ากับปริมาณอากาศที่ใส่เข้าไป ดูตัวเลขที่ข้างกระบอกฉีดยา ให้มีปริมาณยาตรงตามที่ต้องการแล้วถอนเข็มออก การเตรียมและฉีดอินซูลินโดยใช้ปากกาอินซูลิน การใช้ปากกาอินซูลินที่ถอดประกอบได้ ในปัจจุบันมีหลายบริษัท โปรดศึกษาวิธีการใช้ปากกาจากบุคลากรทางการแพทย์ สำหรับการสาธิตในครั้งนี้เป็นเพียงชนิดหนึ่งเท่านั้น ขั้นแรก ดึงปลอกปากกาออก ปลดกระบอกบรรจุยาออกจากด้ามปากกาเพื่อใส่หรือเปลี่ยนหลอดยา ใส่หลอดยาลงในกระบอกบรรจุยา ประกอบส่วนของกระบอกบรรจุยาเข้ากับตัวปากกา ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดบริเวณจุดยางของหลอดอินซูลิน วิธีประกอบหัวเข็ม ฉีกกระดาษปิดหัวเข็มออก นำเข็มมากดลงบนจุกยางของหลอดยา แล้วหมุนเกลียวให้แน่น ขั้นตอนการฉีดยา กรณีที่เป็นอินซูลินชนิดน้ำขุ่น ให้คลึงยาจนเป็นเนื้อเดียวกัน โดยคลึงปากกาบนฝ่ามือไปมาสิบครั้ง ในกรณีที่นำยาออกจากตู้เย็น ควรคลึงบนฝ่ามือจนความเย็นลดลง ใกล้เคียงอุณหภูมิปกติก่อนนำไปใช้ แกว่งปากกาขึ้นลงสิบครั้ง ห้ามเขย่า การทดสอบเข็มและไล่ฟองอากาศ ปลดล็อกปุ่มปรับขนาดยา โดยดึงปุ่มที่ก้นปากกาออก จนมีเสียงดังคลิก ปากกาบางชนิดไม่ต้องปลดล็อก หมุนวงแหวนเพื่อปรับขนาดอินซูลินไปที่เลขสอง ถอดปลอกเข็มด้านนอกและในออก จับด้ามปากกาให้ตั้งตรง ปลายเข็มชี้ขึ้นด้านบน แล้วกดปุ่มฉีดจนสุดที่เลขศูนย์ จะมีเสียงดังคลิก หากไม่มีหยดอินซูลินออกจากปลายเข็ม ให้ทำซ้ำจนกว่าจะพบหยดอินซูลินออกมาจากปลายเข็ม อาจตำแหน่งที่จะฉีดอินซูลินด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์หมาดๆ รอให้แห้ง ใช้มือข้างที่ถนัด กำปากกาด้วยนิ้วทั้งสี่ โดยให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ตำแหน่งปุ่มกดยา หรือกดสไลด์ด้านข้าง ซึ่งขึ้นกับชนิดของปากกา ยกผิวหนังขึ้นเล็กน้อย หรือดึงผิวหนังให้ตึง ขึ้นอยู่กับความยาวของเข็ม และลักษณะของผู้ป่วยอ้วนหรือผอม แทงเข็มตั้งฉากเข้าใต้ผิวหนังจนมิดเข็ม กดปุ่มฉีดยาจนสุด ตัวเลขจะกลับมาที่ศูนย์ กดค้างไว้ ให้นับ หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถอนเข็มฉีดออกจากผิวหนัง แล้วจึงปล่อยมือที่ดึงหรือยกผิวหนังไว้ เช็ดทำความสะอาดผิวหนังหลังฉีด สวมปลอกเข็มกลับอย่างระมัดระวัง ปิดปลอกปากกา เก็บไว้ในกระเป๋าหรือกล่องเก็บปากกาที่ได้มาพร้อมปากกา ที่สาธิตไปทั้งหมดมีรายละเอียดในหนังสือคำแนะนำการฉีดยาเบาหวานสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ สิ่งสำคัญคือ หากแพทย์สั่งจ่ายอินซูลินครั้งแรก หรือเปลี่ยนยี่ห้อยา ผู้ป่วยควรได้รับคำแนะนำการใช้อินซูลินจากบุคลากรทางการแพทย์ทุกครั้ง